สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรกันนะ หน่วยอาหารดีมีประโยชน์นั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องอาหารที่ไม่มีประโยชน์และโทษของอาหารที่ไม่มีประโยชน์ค่ะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์ที่เราเรียกกันว่าอาหารขยะ หมายถึง อาหารที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ ให้พลังงานสูงมากเกินไป จึงเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคอ้วน อาหารขยะ ประกอบไปด้วยอาหารคาว หวาน ขนม เครื่องดื่ม ที่มีปริมาณสูงของแป้ง น้ำตาล ไขมัน และเกลือ แต่มีโปรตีนและใยอาหารต่ำนั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวอย่างของอาหารที่ไม่มีประโยชน์ มีดังนี้ค่ะ ไส้กรอก เฟรนช์ฟราย ขนมอบกรอบ ลูกอมหรืออมยิ้ม แฮมเบอร์เกอร์ มาม่า นมเปรี้ยว และน้ำอัดลมค่ะเด็กๆ โทษของอาหารที่ไม่มีประโยชน์ โทษของอาหารขยะ หรืออาหารที่ไม่มีประโยชน์ เมื่อเด็กๆรับประทานมากๆ เป็นประจำ จะทำให้เด็กๆปวดท้อง และไม่สบาย และจะเป็นสาเหตุของโรคอ้วน ภาวะทุพโภชนาการ จากการขาดวิตามินเกลือแร่ และใยอาหาร และโรคไขมันในเลือดสูง อันจะนำไปสู่โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดสมอง และโรคหลอดเลือดหัวใจ เมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มสาวและโตเป็นผู้ใหญ่ค่ะ ลักษณะของโรคที่เกิดจากการรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ จะมีอะไรกันบ้างนะ ไปดูกันค่ะ โรคอ้วนในเด็ก คือ อ้วนจากการรับประทานอาหารมากเกินไป หรือรับประทานชนิดของอาหารที่ไม่เหมาะสม ร่วมกับมีการออกกำลังกายน้อย และขาดกิจกรรมที่ทำให้เกิดการต้องใช้พลังงาน โรคขาดสารอาหาร เป็นภาวะที่ร่างกายขาดสารอาหาร และอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมา โดยอาจมีอาการเช่น อ่อนเพลีย ผิวหนังมีลักษณะผิดปกติ กระดูกหยุดเจริญเติบโต หรือมีภาวะสมองเสื่อม เป็นต้นค่ะ ซึ่งโรคขาดสารอาหารมักเกิดขึ้นเมื่อร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็นไม่เพียงพอ โดยเฉพาะอาหารหลักอย่างโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน หรือแร่ธาตุต่างๆ และอาจมีอาการร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์มากๆ ก็จะส่งผลให้ร่างกายของเด็กๆอ่อนแอ ป่วยง่าย เพราะฉะนั้นเด็กๆควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายให้มากๆนะคะ และรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่ เพื่อให้ร่างกายนั้นแข็งแรงอยู่เสมอ และนอนหลับพักผ่อนให้เป็นเวลาด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีนิทานเรื่องกุ๊กไก่ปวดท้องมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ไก่ปวดท้อง กุ๊กไก่กินลูกกวาด สีฉูดฉาดแดงแป๊ดเขียวปี กุ๊กไก่มีความสุข หัวเราะสนุกยูฮูอร่อยดี ฉับพลันกุ๊กไก่ปวดท้อง กุ๊กไก่นั่งร้องไห้ครางอีอี แม่ไก่พาไปหาหมอ กุ๊กไก่นั่งรอห้องป้าหมอหมี ลูกกวางปวดท้อง ลูกกบปวดท้อง นกแก้วปวดท้อง นกกระจิบปวดท้อง ทุกตัวนั่งร้องหน้าห้องป้าหมอหมี ป้าหมีบอกเด็กน้อย ลูกกวาดอร่อยแต่ระวังหน่อยสิ แดงแป๊ดเขียวปีสีสวยมีสารพิษปนด้วยจึงปวดท้องอย่างนี้ ทีหลังจะกินลูกกวาดเลือกสีสะอาดห่อมิดชิดดี เด็กๆต่างตั้งใจฟังต่อไประวังตัวเองดีๆ วันนี้เราหายปวดท้องเด็กๆจึงต้องขอบคุณป้าหมอหมี
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องกุ๊กไก่ปวดท้องก็ได้จบลงแล้วนะคะเด็กๆ และทำไมกุ๊กไก่ถึงปวดท้องนะ ใครรู้บ้างเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ เพราะว่ากุ๊กไก่กินลูกกวาดหรือลูกอมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและสุขภาพนะคะเด็กๆ เพื่อร่างกายที่แข็งแรงของเราค่ะ